สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีคอนเทนต์สนุกๆที่ผมมีความตื่นเต้นมากๆนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนเคยดูคลิปของผมจากช่องของผมนะครับผมคุณจะรู้ว่าผมเคยรีวิวสบู่นกแก้วไปแล้วนะครับทั้งหมด5กลิ่นนะครับซึ่งมันก็ได้ผลตอบรับที่ผมค่อนข้างที่จะพอใจนะครับแล้วก็การซื้อสบู่มารีวิวกลิ่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าประหยัดด้วยไม่ได้แบบเสียเงินเยอะอะไรแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาที่สบู่เขาวางขายครับเขาไม่ค่อยจะมีแบบ test ให้เราเห็นหรอกก็คือแบบเป็นกล่องๆแล้วคุณก็ไปทายเอาว่าคุณจะแบบซื้ออันไหนอยากได้อันไหนอยากใช้อันไหนนะครับคุณไม่สามารถดมเองได้ดังนั้นผมคิดว่าคอนเทนต์นี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับสบู่ที่ผมจะนำมารีวิวนี้ครับเป็นสบู่ลักส์นะครับซึ่งสบู่ลักส์ที่ผมจะรีวิวมันเยอะมากนะนี่ก็คือแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 8กลิ่นนะครับผมก็จะเรียงตามนี้นะครับเราจะรีวิวจากแบบ ด้านซ้ายไปขวานะครับเริ่มกันเลยครับโอเค อันแรกนะครับชื่อว่าลัก Camellia White นะครับเขาบอกว่าเพื่อผิวดูกระจ่างใสเปล่งประกายอย่างเห็นได้ชัดด้วยกลิ่น White Camellia ญี่ปุ่นและ citrus oil นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือแบบคำเคลมของเขานะครับแน่นอนเวลาที่ผมแบบจะรีวิวสบู่ผมก็จะอ่านคำเคลมของเขาก่อนนะครับ กล่องสบู่นะครับจะเป็นลักษณะสีขาวอย่างนี้นะแสงมันจ้ามากอะผมต้องมาด้านนี้เนาะมันจะเป็นสีขาวมากนะครับแล้วก็นี่ครับคือสบู่ลักอะผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับการแบบสกรีนสบู่ของเขานะครับคือแบบสกรีนออกมาได้สวยมากนะครับก็คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบนูนก็คือนูนเว้าก็คือเว้าคือดีมากๆเรามาดมกลิ่นกันดูครับ1 2 3กลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่คุณจะเข้าใจได้เลยว่าเป็นกลิ่นของสบู่เข้าใจไหมคือเวลาที่คุณแบบใช้สบู่คุณรู้สึกว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นสบู่ใช่ครับ White Camellia ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่แบบ กลิ่นสบู่อ่ะเป็นหอมๆเป็นกลิ่นที่คุณดมแล้วคุณจะรู้สึกว่ามีความสบู่ครับเป็นความสบู่สบู่ครับกลิ่นนี้ประมาณนี้ละมุนละมุนหอมๆกลิ่นสบู่แบบสบู่ชัดเจนครับแบบสบู่แบบ original อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นอันนี้เลยครับลักซากุระบลูมนะครับเขาบอกว่าเพื่อผิวหอมละมุนดูใสอมชมพูของคุณด้วยกลิ่นซากุระญี่ปุ่นและ jasmine oil นะครับก็คือเขาก็บอกไปแล้วมันจะเป็นกลิ่นของดอกซากุระญี่ปุ่นแล้วก็มีความแบบ น้ำมันหอมของ jasmine ก็คือมะลินะครับโอเคเรามาดมกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ กล่องเขาก็จะเป็นสีชมพูสวยงามแล้วก็มีรูปดอกซากุระนะแล้วก็ตัวสบู่เขาก็เหมือนกันเลยครับการสกรีนอะไรเงี้ยผมดมเลยนะ คือกลิ่นนี้นะครับจะมีความรู้สึกของความเป็นสบู่ คือสบู่ก็คือสบู่แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามานะครับมันจะมีกลิ่นของความเป็น citrus นะแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นแบบ floral ของแบบ ผมคิดว่ามันเป็น floral ของแบบ ซากุระแต่คำว่าซากุระของน้ำหอมหรือสบู่ต่างๆนะครับแต่ละตัวมันจะมีความต่างกันเขาจะตีความซากุระมาไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ลักตีความซากุระมาได้ หอมละมุนนะ แล้วก็มันมีความละมุนของจัสมินนั่นแหละครับมีความมะลิอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแบบแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเหมือนกับ <laughs> ตัวอาสบู่นกแก้วนะตัวนี้จะมีความเป็นแบบ ละมุนละมุนครับเป็นซากุระที่มีความละมุนนะแต่มีความซากุระที่ไม่ค่อยชัดเจนสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมเฉยๆกับซากุระของลักนะ โอเคต่อไปนะครับ เขาชื่อว่า Soft Rose นะครับลัก Soft Rose นะครับเพื่อผิวหอมเนียนนุ่มน่าสัมผัสเลยด้วยกลิ่นกุหลาบฝรั่งเศสและ almond oil อันนี้แบบว่าเป็นกลิ่นของกุหลาบฝรั่งเศสแล้วก็มีความ almond oil นะครับพูดง่ายๆก็คือเขาแทบจะทุกตัวผมอ่านมา3ตัวเนี่ยมีความ oil ๆนะก็คือทำให้ผิวหนังรู้สึกแบบชุ่มชื่นนะครับโอเคเรามาดมกันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สวยอ่ะกำลังจะบอกขวดสวยรีวิวน้ำหอมบ่อยนะครับเป็นแบบสบู่ที่ก้อนสวยนะครับเป็นสีชมพูแบบ ชมพูไม่ถึงกับนมอ่ะเป็นชมพูที่แบบ ตุ่นๆแล้วกัน ลิปสีนี้ก็น่าจะสวยนะ <laughs> คือ เป็นกุหลาบที่เป็นกุหลาบนมๆครับ มีความละมุนละมุน มีกลิ่นอัลมอนด์อยู่นะเอาจริงๆเขาบอกว่ามี almond oil ด้วยความที่มันสิงมาด้วยแหละมันบอกแล้วว่ามีความ almond oil นะครับผมก็รู้สึกว่าได้กลิ่นของอัลมอนด์ผสมกับกุหลาบ กุหลาบจะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบชัดเจนขนาดนั้นเป็นกุหลาบที่ไม่ได้ฉุนครับเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความละมุนละมุน soft ๆนะก็ตรงกับชื่อเขาแหละครับ Soft Rose นะครับต่อไปนะครับก็คือ ตัวนี้ชื่อว่า Lux Velvet Jasmine นะครับ Jasmine ก็ชัดเจนแล้วอันนี้น่าจะเป็นกลิ่นของ Jasmine นะครับเพราะว่าแบบเขาค่อนข้างจะตีความมาเป็น Jasmine เลยเขาบอกว่าเพื่อผิวหอมดูเรียบเนียนด้วยกลิ่น jasmine และ almond oil โอเคมีความ almond oil แล้วหนึ่งมีความ jasmine แล้วหนึ่งมาดมกันเลยครับว่าเป็นยังไง กล่องสีแบบ น้ำตาลส้มๆครีมๆแบบสวยดีนะครับ แต่ตัวสบู่มีความขาวๆนะแบบขาวเลยอ่ะ มันมีความเป็นกลิ่นสบู่ครับแบบสบู่อ่ะ แล้วก็มีความละมุนละมุนของอัลมอนด์นะ ส่วนความจัสมินมาแบบบางๆครับมาแบบหลอกๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ หอมเหมือนกันนะมีความละมุนดีครับถ้าใครชอบกลิ่นสบู่ที่ไม่ได้รุนแรงมากอ่ะลักน่าจะเป็นคำตอบสำหรับคุณอ่ะ กลิ่นมันไม่ได้แบบ มารุนแรงกลิ่นเนี้ยผมมีความรู้สึกเหมือนกับน้ำที่หยดลงบนหินเวอร์ไหมคือเหมือนกับเวลาเราอาบน้ำแล้วข้างล่างพื้นอ่ะมันเป็นหินนะครับคือเป็นเหมือนโรงแรมที่เขาเอาหินให้เราอาบน้ำอ่ะแล้วพอน้ำสาดลงไปใส่หินแล้วหินมันจะไปตีออกมาเป็นกลิ่นครับอันนี้เป็นประมาณนั้นเลยนะ ละมุนดีเหมือนกันนะอันนี้ก็รู้สึกชอบครับแต่ก็ ยังรู้สึกว่ามันเบาไปคือผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราไปอาบที่ตัวมันจะเป็นยังไงนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือลักยูสุบอสซัมครับผมต้องบอกว่าตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ หาซื้อยากมาก <laughs> ก็คือแบบทุกสิ่งที่ผมหามาตอนนี้ครับมันซื้อมาจาก Shopee ผมช็อปมาจาก Shopee แล้วทีเนี้ยทุกกลิ่นน่ะทุกอันน่ะทุกสบู่อ่ะมันหาเจอหมดยกเว้นตัวนี้นะครับคือถ้ามีตัวไหนแยกเดี่ยวอ่ะตัวเนี้ยจะไม่มีเวลาเขาขายเดี่ยวตัวนี้จะไม่มีแต่ต้องซื้อเป็นแบบแพ็คอันนี้ซื้อเป็นแพ็คใหญ่มาเลยนะครับโอเค จะมาดมกันเลยนะครับว่า ยูสุบอสซัมเป็นยังไงเขาบอกว่าเพื่อผิวหอมสดชื่นดูกระจ่างใสด้วยกลิ่นดอกส้มยูสุญี่ปุ่นและยูสุ oil นะครับมาดมดูว่าเป็นยังไง ผมรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรอ่ะ มันเป็นส้มที่มีความแบบมีความสมุนไพรครับชัดเจนมาก มีความหอมที่แบบ ละมุนละมุนนะ มีความส้มๆคือต้องบอกเลยว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบ ละมุนสูงมากอ่ะไม่ได้แบบว่า ตีมาเป็นมวลอะไรนะครับคือผมบอกเลยนะว่าก่อนหน้านี้ผมรีวิวสบู่นกแก้วไปอ่ะหลายๆตัวเขาจะมีความตีเป็นมวลอ่ะแต่พอไปอาบน้ำจริงๆมันก็อ่อนมากๆอะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันแบบ หอมแบบละมุนอวนๆมีความแบบ ยูสุบอสซัมไหม ยูสุบอสซัมนี่ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรมันเป็นดอกส้มอย่างนี้หรอหรือยังไง แต่ว่า ก็หอมดีครับแต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะ โอเคไปต่อกันเลยนะครับผมรู้สึกว่าแอบผิดหวังตัวนี้นึงมันไม่ใช่หรอกคือด้วยความที่เขาแบบหาซื้อยากอะผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่แบบพิเศษมากๆแต่พอดมไปมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงความพิเศษขนาดนั้นนะโอเคตัวต่อไปนะครับแพคเกจจิ้งเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ชื่อว่า ลัก Daisy Fresh นะครับเป็นดอกเดซี่หรอแล้วก็เขาบอกว่าเพื่อผิวหอมสดชื่นดูสุขภาพดีด้วยกลิ่นดอกเดซี่และ citrus oil นะครับผิวหอมสดชื่นคำนี้มันทำให้ผมที่จะมารีวิวเกี่ยวกับกลิ่นนะ ตั้งความหวังไว้กับมันแล้วนะ คุณตั้งความหวังไว้ในเนี้ย <laughs> มาดมกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงก้อนสีเขียวเหมือนสบู่นกแก้วแล้วครับดมดูว่าเป็นยังไง เฮ้ย มีความหอมตัวนี้หอมครับ มีความเป็น green green มีความเป็นสมุนไพรส่วนตัวผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เป็นหอมที่สะอาด มีความแบบสดชื่นอ่ะเฮ้ยอันนี้กลิ่นดี อันนี้กลิ่นดีครับ ไม่ได้หาซื้อยากด้วยนะมีความหอมอ่ะเหมือนคุณอาบน้ำแล้วแบบอาบอยู่ในสวนหลังบ้านไม่ได้อาบในห้องน้ำมีความเป็นอาบแล้วไปโดนกลิ่นหญ้ากลิ่นพืชพันธุ์เลยครับกลิ่นนี้จะสื่อถึงประมาณนั้นเลยเอ้ยผมชอบนะกลิ่นเนี้ยกลิ่นดีครับเหมือนขนมด้วยอยากกินนะครับโอเคอันนี้ก็แยกไว้แล้วกันอันนี้ชอบครับอันนี้ชอบรู้สึก เกินคาดนะครับแยกไว้นะครับตัวต่อไปนะครับชื่อว่าลัก Aqua Delight นะครับเขาบอกว่าเพื่อผิวหอมสดชื่นหอมสดชื่นอีกแล้วนะดูมีชีวิตชีวา ออกเสร็จแล้วก็มีความแบบอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ด้วยกลิ่น Floral Musk และ Mint Oil โอเคกลิ่นนี้มีความน่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีความ floral มันมีความมัสกลิ่นมัสทุกคนจะรู้นะครับว่ามันชอบใส่ไปในกลิ่นของน้ำหอมดังนั้นผมจะมาลองกลิ่นนี้ดูว่าเป็นยังไงครับ packaging เขาก็สวยงามตามท้องเรื่องครับฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ นี่นะครับก้อนสบู่ครับมาดมกัน เฮ้ย โอ้โห หอม โอ้โห คือกลิ่นนี้ดีมากผมแนะนำตรงนี้เลยนะกลิ่นหอมครับมีความหอมมีความไฮโซมีความหรูหรา มีความแบบ fresh อะมีความสดชื่นแบบบอกไม่ถูกเป็นกลิ่นที่ดีมากๆเลยอะเฮ้ยดีจริงๆอันนี้ไม่ได้แบบว่า อ่านเขาแล้วเขาบอกมีความสดชื่นดูมีชีวิตชีวาเนี่ยครับแต่มันหอมจริงๆครับ ที่เขาบอกอ่ะมันสื่อเหมือนทั้งกลิ่นได้กลิ่นนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกับแบบอาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์แสงจันทร์ก็มาเว้ย แล้วก็มีมวลไม้สีม่วงๆสีฟ้าๆนะครับแบบ ลายล้อมนะครับอาบน้ำอยู่ในกลางป่าที่แบบว่ามีแสงจันทร์ลงมาที่แบบผืนน้ำอย่างเงี้ย ในแง่นั้นนะครับดีขนาดไหนเลยวะ หอมอ่ะโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะครับอันนี้แนะนำเลยชอบเลยแยกไว้นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ลัก Magical Spell สบู่ก้อนนะครับ คือผมมาจำได้ว่าเมื่อก่อนลักจะมีแบบ Magic Spell ที่เป็นครีมอาบน้ำนะครับผมคิดว่ามันน่าจะกลิ่นคล้ายๆกันนะคำเคลมก็บอกว่าเพื่อผิวดูเปล่งปลั่งหอมน่าหลงไหลยาวนาน แค่คำเคลมก็ทำให้รู้สึกแบบเคลิ้มแล้วอ่ะด้วยกลิ่น Black Orchid ก็คือกลิ่นของ ดอกกล้วยไม้สีม่วงๆนะครับสีดำๆอะไรเงี้ยแล้วก็ Juniper Oil นะครับคือ Juniper Berry Juniper Oil อะไรเงี้ยเขาจะเป็นกลิ่นที่อยู่ในน้ำหอมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากลิ่นมันน่าจะหอมครับกลิ่นนี้มาลองดูกัน มีความลึกลับหอมดีมีความรู้สึกถึงน้ำหอมBritney Spears Midnight Fantasy นะครับดมดู อู้ กลิ่นเหมือนขนมครับ กลิ่นเหมือนขนมลูกอมที่เป็นสีม่วงๆคือมีความละมุนมีความหอมมีความน่าหลงไหลตามที่เขาบอกคือแบบ magic spell อ่ะก็คือแบบ magic อ่ะความมหัศจรรย์ความแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับหอมมากกลิ่นนี้ดีดีดีครับ หอมมากมีเสน่ห์มากชวนหลงไหลมาก ผมรู้สึกว่ามันกลิ่นเหมือนขนมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสีม่วงๆคือมันไม่ใช่องุ่นนะแต่ว่ามันก็ตีความถึงองุ่นได้เหมือนกันนะครับ หอมละมุนน่ากินน่าหลงไหลอาบแล้วรู้สึกแบบน่ากัดน่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีผมชอบกลิ่นนี้นะครับประทับใจกลิ่นนี้ ชอบครับอารมณ์แบบ bubble gum อ่ะเหมือนหมากฝรั่งสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่เหมือนกับซูกัสสีม่วงนะหมายถึงว่าเหมือนหมากฝรั่งที่เป็นสีม่วงๆเราจะตีความไปประมาณนั้นนะครับโอเคจากที่ผมรีวิวมาทั้งหมด 8 กลิ่นนะครับ ผมจะบอกว่าสบู่ลักส์ทำให้ผมรู้สึกแบบว่ามันเป็นช่วงกลิ่นที่แบบไม่ได้ต่างกันมากคือแบบ5ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยต่างกันเลยคือมีความละมุนและมีความเป็นแบบสบู่สบู่อย่างชัดเจนนะครับคุณเข้าใจใช่ไหมกลิ่นสบู่ก็คือกลิ่นสบู่ใช่5ตัวนี้มีความสบู่สูงมากครับแต่3ตัวหลังที่ผมรีวิวไปเนี่ย ผมขอให้เป็น recommended นะครับตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือ เอาชอบที่สุดแล้วกันตัวนี้ครับ Aqua Delight ครับกลิ่นนี้แบบมีความละมุนมากอ่ะแล้วก็มีความแบบ ดูดีมีความ aqua มีความแบบเหมือนท้องทะเลเหมือนการแบบอาบน้ำใต้แสงจันทร์อย่างเงี้ยผมชอบครับกลิ่นนี้ผมชอบมากๆครับตัวต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Magic Spell ครับ กลิ่นนี้มีความเซ็กซี่เล็กๆมีความยั่วยวนอ่ะมีความแบบ เหมือน bubble gum มีความเหมือนกับแบบหมากฝรั่งเหมือนกับแบบกลิ่นน้ำหอมเลยครับอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบหรือผู้ชายที่แบบอยากให้ตัวเองมีความหวานๆแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็สามารถใช้ได้นะครับและตัวต่อไปที่ผมชอบรู้สึกเกินคาดก็คือตัวนี้ครับ Daily Fresh ครับมันมีความ fresh อะแต่ว่ามันจะเป็น fresh ที่แบบมีความขนมขนมส่วนตัวผมรู้สึกอย่างนั้นนะ มีความขนมขนมมีความแบบหมากฝรั่งเหมือนกันอะตัวเนี้ยคือหอมครับผมไม่แน่ใจว่าเวลาใช้จริงมันจะติดผิวขนาดนั้นไหมนะเพราะว่าบางทีพวกสบู่เวลาไปถูกับตัวแล้วมันก็จะมี2อย่างก็คือ1กลิ่นแรงขึ้นกับกลิ่นเบาลงซึ่งส่วนมากกลิ่นจะซอฟลงในความรู้สึกผมนะ เพราะฉะนั้น ลัก8ตัวสีที่ผมชอบมี3สีเนี่ยครับ ก็แนะนำให้ไปลองดูนะครับส่วนใครที่ หาซื้อยากตามแบบพวกแบบห้างต่างๆหรือตามแบบร้านสะดวกซื้อไม่ค่อยมีผมแนะนำว่าลองเข้าไปใน Shopee นะครับพิมพ์ไปเลยว่าสบู่ลักส์นะครับพวกนี้จะขึ้นมาหมดเลยนะครับแล้วก็ไปเลือกดูไปลองดูกลิ่นที่คุณชอบนะครับถ้าคุณชอบตัวไหนก็สามารถมาเม้นใต้คลิปของผมได้แชร์กันว่าเฮ้ยผมชอบตัวนี้หรือผมไปลองแล้วนะพี่ตัวนั้นน่ะตัวที่พี่บอกว่ามันกลิ่นไม่ค่อยออกอ่ะแต่พอไปอาบจริงๆแล้วมันกลิ่นดีก็สามารถมาเม้นบอกกันได้ครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องของผมสวัสดีครับ